สวัสดีค่ะ อยู่กับรัฐกันอีกเช่นเคยนะคะ เย้ วันนี้นะคะ รัฐจะมาทำคลิป top 10 หรือ 10 อันดับนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้รัฐจะมาทำคลิป 10 อันดับเด็กที่เป็นมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งเด็กที่เกิดมาแล้วเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ แล้วก็เด็กที่ทำธุรกิจตั้งแต่เด็กจนประสบความสำเร็จได้มีบริษัทเป็น CEO นะคะ ซึ่งมาดูกันนะคะว่าทั้งหมด 10 อันดับนี้จะมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 10 โครีเนฟเวสนะคะโครีเนฟเวสเนี่ยเริ่มทำธุรกิจนะคะ จากการที่เขาเนี่ยอยากจะซื้อรถให้กับแม่ของเขา เขาเลยอยากจะหางานทำนะคะ เป็นแบบอยากจะหารายได้เสริม โดยการที่เขาอยากจะไปขายขนมแถวหน้าบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ คือการขายคุกกี้ค่ะจนในปัจจุบันนะคะออกมาเป็นบริษัทนะคะ Mr. Corey's Cookies นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำคุกกี้ที่เป็นสูตรของเขาเองนะคะ ซึ่งอร่อย แล้วก็เป็นสูตรที่ทำมาจากธรรมชาตินะทุกคนก็เลยกลายเป็นคุกกี้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ โดยทำกำไรให้กับธุรกิจนี้นะคะ ถึง 30 ล้านบาทกันเลยทีเดียว โอ้ my god นะคะ ก็คือแบบ เป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จจากสิ่งที่เขานั้นคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็ เขาได้แรงบันดาลใจจากการที่เขาอยากจะซื้อของให้แม่ แต่ว่าเขายังไม่หยุดแค่นี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขายังดำเนินธุรกิจไปเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้ธุรกิจก็ประสบความสำเร็จมากมายมหาศาลนะคะ งั้นเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า อันดับที่ 9 เทเลอร์โรเซลตันนั่นเองค่ะ เทเลอร์โรเซลตันนะคะ เขาเห็นว่าในโรงเรียนเนี่ยมีนักกีฬาเบสบอล นักกีฬาต่างๆนานาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แต่ทีนี้คือหาพวกเครื่องปฐมพยาบาลน่ะไม่ทันเวลานะคะ เขาเลยคิดค้น ตู้หยอดตู้กดนะคะ ที่เป็นตู้จำหน่ายเครื่องปฐมพยาบาลค่ะ ซึ่งเป็นแบบหยอดเหรียญทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยบูมแล้วก็เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะนอกจากว่าจะมีคนซื้อตู้ของเขาเนี่ยไปวางติดตั้งไว้ที่ สถานที่สาธารณะต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกสวนสาธารณะ สนามฟุตบอลนู่นนี่นั่นนะคะ เขายังเคยได้รับ การแบบจะซื้อลิขสิทธิ์จากบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะถึง 90 ล้านค่ะ แต่ทีนี้คือเขาปฏิเสธไปเนอะทำให้ตอนนี้นะคะ เขาทำรายได้จากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตู้กดจำหน่ายเครื่องปฐมพยาบาลตัวนี้นะคะ สูงถึง 60 ล้านบาทค่ะทุกคน ซึ่งเรายังไม่รู้อนาคตว่าเขาจะทำได้ถึงกี่ล้านบาทนะคะ ก็ตอนนี้จะแซงกับ ตอนที่เจ้าของ บริษัทยักษ์ใหญ่เขาจะมาซื้อลิขสิทธิ์แล้วนะทุกคน เราก็ต้องมาติดตามดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อันดับที่ 8 ไคเกียดอฟ ไคเกียดอฟนะคะ เป็นเกมเมอร์วัย 16 ปีนะคะ ที่เอาชนะผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะและคว้าแชมป์ในงาน Fortnite World Cup 2019 นั่นเอง และได้รับเงินรางวัลนะคะจำนวน 90 ล้านบาทนะทุกคน และยังได้รับรางวัลอีกมากมายในแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่เขาไปแข่งแยกแข่งยิบย่อยอะไรของเขามาอีกนะคะ จนทำให้ตอนนี้เนี่ยเขาดังมากๆ และมีคนติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือช่องทางสื่อต่างๆ นานาโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยเนอะก็สามารถไปติดตามเขากันได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครเป็นแบบแฟนๆ เกม Fortnite อาจจะรู้จักเขากันแล้วเนอะ อันดับที่ 7 นะคะ ออเบรย์ แอนเดอร์สัน เอมมอนส์เป็นนักแสดงเด็กนะคะที่ เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเกิดมาแล้ว ก็เป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วเพราะว่าพ่อของเขานะคะก็ทำงานเกี่ยวกับเป็น ผู้ประกอบการเจ้าของผู้ประกอบการแล้วก็ยังเป็นเจ้าของเครือข่ายวิทยุอีกด้วยและแม่ของเขานะคะก็เป็นดาราตลกชื่อดังด้วยเนาะแล้วที่นี้นะคะน้องเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นนักแสดงด้วยทุกคนเป็นนักแสดงเด็กนะคะซึ่งมีค่าตัวแพงถึงขนาดว่าตอนหนึ่งนะคะไปร่วมแสดงตอนหนึ่งค่าตัวน้องเขา2 ล้านบาทนะคะทุกคนและตอนนี้เนี่ยน้องเขามีเงินเก็บส่วนตัวนะคะสูงถึง120 ล้านบาทค่ะทุกคน แล้วก็ยังเป็นยูทูบเบอร์นะคะกับคุณแม่ของเขาสร้างรายได้ให้เธออีกมากมายเลยหนูก็ไม่รู้ว่าเธอจะรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นอีกเท่าไหร่นะคะก็สามารถไปติดตามเธอได้นะจ๊ อันดับะที่ 6 อารีนามอสด้วยความชอบลูกอมของเธอตั้งแต่เด็กนะคะแต่กลัวว่ากินไปอ่ะกินมากๆแล้วฟันมันจะผุทุกคนหลายๆคนก็คงกลัวใช่ไหมแบบความฝันตอนเด็กๆที่แบบอยากจะกินขนมกินลูกอมอะไรให้มันเยอะๆๆๆๆแต่แบบต้องมาเจอกับชะตากรรมที่เราต้องมาฟันผุนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆปวดมากๆนะคะเธอนะคะก็เลยได้ทำคิดค้นผลิตภัณฑ์คิดค้นอมยิ้มที่ไม่มีน้ำตาลขึ้นมาและได้เป็นเจ้าของแบรนด์ลูกอมและอมยิ้มที่ชื่อว่า Solly Pops นั่นเองนะคะที่ดีต่อสุขภาพของฟันเป็นมิตรต่อสุขภาพฟันนะคะแถมยังอร่อยมากๆทำให้แบรนด์นี้นะคะประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วก็น่าจะเป็นที่นิยมสำหรับเด็กๆนะคะซึ่งตอนนี้นะคะทำให้เธอเนี่ยมีรายได้จากผลิตภัณฑ์นี้นะคะสูงถึง 146 ล้านบาทกันเลยทีเดียว นี่ไงเกิดจากความชอบ ความชอบก็สามารถทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ อย่างคุณอารีนามอสนั่นเองค่ะ อันดับที่ 5 วาเลนติน่า พาโลมา พีโนนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่โชคดีมากๆๆๆเพราะว่าเกิดมาก็รวยเลยนะคะ เพราะแบบ เขานะคะเป็นลูกของคุณพ่อที่ชื่อว่าฟรองซัวอองรีพีโนนั่นเองนะคะ มหาเศรษฐีเจ้าของบริษัท Kering นั่นเองนะทุกคน และเป็นผู้บริหารแบรนด์แฟชั่น high-end ต่างๆ นานานะคะ และแม่ของเธอเนี่ยยังเป็นนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังนะคะ อย่างซัลมาฮาเยกนะทุกคน โดยเธอนะคะมีเงินเก็บส่วนตัวเนี่ยสูงถึง 360 ล้านบาท และยังไม่รวมกับแฟชั่นกระเป๋าเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ มากมายของเธอเลยนะทุกคน เพราะอย่างพ่อของเธอเนี่ยเป็นผู้บริหารของแบรนด์ดังมากมายทุกคน ยกตัวอย่างอย่างเช่น กุชชี่ อันดับที่ 4 ไรอันคาจิ อู้ยหนุ่มน้อยน่ารักน่ารักนะคะ นี่ยังเป็นหนุ่มน้อยเด็กนะคะ ผู้เป็นยูทูบเบอร์เจ้าของช่อง Ryan World นั่นเอง ช่องรีวิวของเล่นเด็กนะคะ ซึ่งยังมีช่องอื่นๆที่อยู่ในเครือของ Ryan World อีก 6 ช่องนะทุกคน แล้วก็มีผู้ติดตามนะคะใน YouTube สูงถึง 22 ล้านคนนะคะ มีรายได้สูงสุดถึง 660 ล้านบาท และยังไม่จบ <laughs> ยังมีแบรนด์ของเล่นดังๆ ชื่อดังต่างๆ นานามากมายนะคะ ให้ไรอันเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็ไปอยู่ในรูปไปเป็นรูปที่อยู่บนรูปผลิตภัณฑ์ของเขาอะเนอะทำให้มีรายได้นะคะ ต่อเดือนถึงอีก 30 ล้านบาท นี่ถือเป็นน้องที่เป็นเด็กมากๆเลยนะทุกคนได้เงินเยอะมากๆ แล้วก็มีรายได้สูงมากๆด้วยเนอะก็เนี่ยอยู่ถึงอันดับ 4 นะทุกคน อันดับที่ 3 นิกเดียลอยซิโอ ผู้สร้างแอปพลิเคชันนะคะ และขายใน Yahoo นั่นเองทุกคน ซึ่งสามารถทำเงินนะคะ เป็นมูลค่าถึง 990 ล้านบาท และตอนนี้นะคะ ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วจ้า ซึ่งคนนี้เนี่ยรัฐได้ข้อมูลมาน้อยมากจริงๆโนรัฐหาข้อมูลมาน้อยมากจริงๆ ก็สำหรับใครที่ทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะมาแชร์กันได้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องขออภัยสำหรับคนนี้ด้วยเนอะเพราะว่ารัฐหาข้อมูลได้มาประมาณนี้จริงๆนะคะ เราไปดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า อันดับที่ 2 ฝาแฝดน็อกซ์และวิเวียน ตอนนี้หลายๆ คนอาจจะงงว่าเฮ้ยเขาคือใคร แต่ถ้ารัฐบอกว่าเป็นลูกแฝดของดาราระดับโลก นักแสดงระดับโลกชื่อดังอย่างคุณแองเจลิน่าโจลี่และแบรดพิตต์นะทุกคน ซึ่ง ทุกคนตอนนี้น่าจะแบบนึกออกแล้วอ๋อ นักแสดงชื่อดังนะคะ ซึ่งเขาก็มีชีวิตสบายๆสไตล์ของลูก นักแสดงชื่อดังอะเนอะแล้วก็เขาเนี่ยยังเป็นเด็กที่ได้เรียนที่บ้านแล้วก็ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ และเงินเก็บส่วนตัวของพวกเขานะคะ มีสูงถึง 2,025 ล้านบาทค่ะทุกคน เยอะมาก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 คือชาตินี้จะใช้หมดไหมนะ <laughs> จะใช้หมดไหมนะ คือเยอะจริงๆนะทุกคนบอกเลยนะคะ เราไปดูอันดับหนึ่งกันเลยดีกว่าจ้า อันดับหนึ่ง North West นั่นเอง ลูกสาวนะคะของคนดังเซเลบริตี้ดังนะคะ อย่างคาเดนเชียนั่นเองทุกคน และยังมีออกรายการนะคะของเธออย่างรายการตามติดชีวิตคาเดนเชียนอ่ะนี่เป็นลูกเจ้าของรายการก็ได้ออกรายการของเขาด้วยนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ออกกันฟรีๆนะจ๊ะ เพราะว่าเขาได้ออกเนี่ยออกมาครั้งหนึ่งเธอได้ออกมาครั้งหนึ่งนะคะ ค่าตัวเนี่ยก็สูงถึง 2.2 ล้านบาทนะจ๊ะ ว้าว นี่ค่าตัวของเธอแค่ออกตอนเดียวนะ แค่ออกครั้งเดียวนะ สุดยอดไปเลยจ้ะ และแถมยังไม่รวมกับการถ่ายแฟชั่น ถ่าย MV เพลงต่างๆ นานา ซึ่งครอบครัวของคุณคาเดเชียนเนี่ยเขาก็รวยกันอยู่แล้วเนอะเพราะถึงขนาดว่า ต่างๆ นานาทรัพย์สินรวมในครอบครัวเขาก็หมื่นล้านแล้วนะคะ แต่เธอคนนี้นะคะ มีเงินเก็บส่วนตัวนะ น้องนอร์ทเวสเนี่ยมีเงินเก็บส่วนตัวนะคะ สูงถึง 3,900 ล้าน 900 ล้านบาทค่ะทุกคน สูงมาก สูงมากๆ คือจะใช้หมดไหม แต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาเกิดมาแล้ว แม่เขาเป็นเซเลบริตี้คนดังหรอกเขาจะได้ใช้ของสวยๆนางงามนะคะ แพงๆต่างๆ นานามากมายนะคะ และยังไม่รวมกับเงินที่เธอจะได้รับเมื่อตอนโตในช่วงวันเกิดอะไรอย่างนี้อีกนะ เพราะเห็นเขาบอกว่าถ้าเธอโตขึ้นเนี่ยอาจจะได้รับอีก 30 ล้านบาทจากคุณแม่นะคะ สุดยอดไปเลย <laughs> ก็ 10 อันดับในวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ก็หลายๆคนนะคะ อาจจะรู้จักบางคนหรือว่าอาจจะยังไม่รู้จักใครนะคะ ก็สามารถ ดูได้จากคลิปนี้เลยเนอะแล้วอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จักและได้แรงบันดาลใจนะคะ จากคนทั้ง 10 อันดับเลยเนอะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเว็บที่รัฐไปหาข้อมูล หรือว่าเป็นเว็บบอร์ดข้อความบทความต่างๆนานาที่รัฐไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ เดี๋ยวรัฐจะทิ้งเครดิตไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่อยากไปดูข้อมูลเพิ่มเติมสามารถไปดูได้เลยนะคะ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรัฐด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรัฐนะคะ และสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้รัฐทำ10 อันดับอะไรอีกสามารถลอง request มาได้กันดูเลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย